จอดรวมมาจอดรวมมาจอดมา
เลยลงไปแล้วเลยลงไปแล้ว
ลงลงลง
ลงลงลง
ลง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 
ลงมารวมกัน
ลงรวมลงรวมก่อน
เพื่อนลงแล้ว
ลงรวมเลไป
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นเลย
ใส่หน้ากาก
โอ้ตีกันเองควาย
เอาส่งมาส่งมา
โอ้ยเหี้ยคุยกันต่อไอ้เหี้ย
มึงอย่าเล่นแยกนะตอนนี้มึงแยกกันแล้วนะเนี่ยมึงแยกกันแล้วนะมึงกลับมารวมกันดิ
กลับบ้านดิกลับบ้าน
เฮ้ยมึงชุบเพื่อนดิมึงอีโก้มาเฮ้ย
มันมาหลังเอ้ย
มึงย้ายบ้านดิมึงย้ายดิ
มึงอีโบเป็นปะมึงอีโบเป็นปะไอ้เหี้ยแทงเตไม่อีโมเลยเหรอ
ย้ายบ้านไปอุ้มศพฮัลโหล
โอ้ยเหี้ยอีโก้อีโก้มาชุบ อีโก้เว้ยไม้อีโก้เลยเล่นไปน้องโอ้ยไม้อีโก้ไม้อีโก้ได้ไม่เห็นเพื่อนนะไม่เห็นเพื่อนแล้วนะไหวหรือเปล่าเฮ้ย ไอ้หนุ่มหัวชมพู ไหวหรือเปล่าเฮ้ย
ฟอร์มบอส
ฟอร์มบอสเหรอเฮ้ยมึงมีเสียงไหมวะเฮ้ย
เอามาเอามาเอามาให้หมดเลย
ว้ายตายแล้วว้าย
วายตายแล้ววาย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยฟอร์มบอสด้วยฟอร์มบอสนะฟอร์มบอสนะ
วินแต่ไม่วินสักทีไอ้เหี้ยพวกกัน
โอ้ยฟอร์มบอสนะไอ้เหี้ย
ไหนวะวินมาไหนอะวินมาไหนอะวินมาไหนอะ
พวกเพื่อนมาตอนบ่ายไม่ได้
ไม่มึงแดกไข่บ้า
เอาดีได้ไข่เยอะเหรอนี่ไอ้แกงที่นี่ได้
โอ้ยแก๊งเฮียนี่รู้จักทีมเวิร์กเปล่าเฮ้ยรู้จักทีมเวิร์กเปล่าวะเฮ้ยไอ้ราคาคุย
กูอยากแพ้ว่ะพากูแพ้ทีเถอะ
จริงจริงอยากแพ้ว่ะไอ้ซ่าอยากแพ้ว่ะ
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยเอ๋อ โดยเฉพาะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยที่ด่ากูที่คาสิโนไอ้เหี้ยนี่ฟอร์มไอ้สัตว์คุย ไปฝึกด่ามานะพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยราคาคุยขี้ไปละ